โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม The Hand of Midas นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ หกหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวไม้แรกขอเปิดไปเลยนะครับ ผมจะลองซื้อไป bet สามร้อยนะครับ มาลองดูซิว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สามแปดแปดโกนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ไม้แรกก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไม้แรกได้กำไรปุ๊บผมเลิกปั๊บเลยนะครับ เกมนี้ก็หลักๆเลยก็เป็นเกมที่ต้องพึ่งตัววายอยู่แล้วนะครับ ยิ่งตัววายลงเยอะก็ยิ่งมีโอกาสแตกเยอะแน่นอนนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะจัดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ประเดิมเป็นเกมที่สามเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกันในช่วงดึกนะครับ มาลองดูซิว่าเล่นช่วงเวลานี้จะไปต่อได้หรือเปล่า จะเอากำไรออกไปได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาตอนนี้ตัววายลงมาแล้วสองดวงนะฮะทุกคน ถ้าลงสามแถวกลางบอกเลยว่ายังไงก็แตกแน่นอนนะครับ วีรอบนี้วายลงสวย โอ้โห เท่าไหร่ครับ อือหือบวกมา สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เจอแบบนี้ก็หวานแน่นอนทุกคน มาตอนนี้โอกาสแตกก็เหลือแค่สองรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกกับสามแปดแปดโกหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ รับฟรีไปเลย ห้าร้อย นะครับ ก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ แค่ทำ turn ให้ครบ ห้า เท่าก็สามารถถอนออกมาได้แล้วนะครับ ค่ายนี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ สาม บาทนะครับ แต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีหลายโปรโมชั่นมากนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับ สำหรับใครที่เกิดเดือนนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ รีบเข้าไปตามกันได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันนะครับ ประกาศผลที่ สิบหก นี้นะครับ แจกไป ห้า รางวัลนะ เดี๋ยวจบกิจกรรมรอบนี้ก็มีต่อเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากไปกดติดตามเพจผมไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับผมมาลุยกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็เด้งมา เก้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ฟรีเดียวเจ้าอยู่หรือเปล่า มาครับทุกคน scatter หนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยนะครับ ของฟรีต้องมาแล้ววะ ได้เบ้า เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห เชี่ย เอาจริงๆแล้วเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรียากพอสมควรเหมือนกันนะครับ เวลาผมเข้ามาเล่นทีไรก็ซื้อตลอดเลยนะครับ จัดทุนหนักเลยนะฮะ แต่ว่าวันนี้ก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะทุกคน โอเคผมว่าพอแค่นี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา เก้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับ ฟรีเดียวรู้เรื่องนะครับ ได้กำไรก็ควรจะเลิกนะครับ ไปต่อก็บ้าแล้วนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ